สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวัน วันนี้นะคะ วันที่ หก พฤษภาคมตรงกับวันวิสาขบูชานั่นเอง ก็ใครที่ทำบุญเจนก็ขอ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เพราะว่าเจนไม่ได้ว่างไปใส่บาตรหรือทำบุญเลย ใครที่ไปใส่บาตรหรือทำบุญก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจนได้นำตำแหน่งของคนดูแลสวน มีอาหารกลางวันฟรีให้สองมื้อ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาฝากกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้แล้วก็ที่สำคัญเลย ใครที่สนใจในตำแหน่งไหนนะคะ สมมติว่าสนใจในตำแหน่งนี้ กรุณาฟังให้จบด้วยนะคะ เพราะว่าเจนจะบอกรายละเอียดคร่าวๆไว้แล้ว ทั้งรายละเอียดการสมัครงาน ทั้งช่องทางการติดต่อ แล้วก็คุณสมบัติการสมัครงานต่างๆนะคะ ไว้ที่ใต้คลิป ไว้ที่ในคลิปแล้วนะคะ ก็ฟังกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูรายละเอียดของงานกันเลยค่ะ โดยทางบริษัท Riverdale Golf and Country Club จำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ประกาศรับสมัครคนสวน คนดูแลสวน จำนวน สิบ อัตรา รายได้นะคะ อันนี้เขาไม่ได้ระบุมา ก็สามารถไปสอบถามกับทางบริษัทได้เลยค่ะ เรามาดูสวัสดิการของที่นี่กันบ้าง เจนว่าสวัสดิการของที่นี่เยอะนะคะ ก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนเงินทดแทน กองทุนประกันสังคมมีสหกรณ์ออมทรัพย์ให้ มีประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ มีค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก โบนัสประจำปี มีการปรับเงินเดือนประจำปี มีเครื่องแบบในการทำงาน และที่สำคัญนะคะ มีอาหารฟรีให้วันละสองมื้อ มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีด้วย ยังไม่หมดนะคะ ยังมี งานกีฬาสีประจำปี กิจกรรมสัมพันธ์แรงงานต่างๆ ทั้งภายนอกบริษัทแล้วก็ภายในบริษัทมีการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาของตัวบุคลากรเอง มีเงินช่วยเหลือกรณีบิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรเสียชีวิต มีเงินช่วยเหลือกรณีพนักงานประสบอุบัติเหตุ สวัสดิการกรณีพนักงานหรือคู่สม แบบมีบุตรคลอดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีสวัสดิการตรงนี้ให้ด้วย มีสวัสดิการเยี่ยมไข้พนักงาน มีประกาศเกียรติคุณ แล้วก็รางวัลพนักงานดีเด่น พนักงานที่มีสุขภาพดีด้วยนะคะ ส่วนสวัสดิการวันหยุดต่างๆ ก็ตามตกลงกับทางบริษัทเองเลยค่ะ โดยหน้าที่หลักๆของคนดูแลสวนนะคะ ก็มีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยเร่งใบ เร่งดอก กำจัดวัชพืช ฉีดยาป้องกันและก็กำจัดโรคแมลงต่างๆ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้ต้นไม้มีความสูงตามมาตรฐาน แล้วก็ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ในส่วนของสวัสดิการนะคะ เขาก็จะมีสวัสดิการบ้านพักในราคาถูกให้อาศัยด้วยนะคะ ก็ตาก็น่าจะเป็นบ้านพักในราคาพนักงานนั่นเอง ก็จะลดลงมาจาก ค่าเช่าข้างนอกนะคะ อันนี้คือส่วนที่เขาช่วยเหลือนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ฟังดีๆนะคะ หนึ่ง คือไม่จำกัดเพศ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ สอง ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สาม ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็สามารถสมัครได้ สี่ ต้องเป็นคนที่ขยันอดทนซื่อสัตย์ เพราะว่าอาจจะได้อยู่กลางแดดบ้าง เพราะว่าต้องไปตัดกิ่งไม้ ต้องพรวนดินอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องอดทนในจุดจุดนี้ได้ด้วยส่วนอายุนั้นเจนว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนถึงอายุเท่าไหร่ อันนี้ต้องลองไปสมัครนะคะ เพราะว่าบางคนอายุ ห้าสิบ แล้วแต่ร่างกายยังแข็งแรง อันนี้เขาก็อาจจะรับก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องลองไปสมัครกันดูค่ะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะ มีอยู่ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทได้เลย ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นหรือว่าใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง สามารถสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ ก็คือตัวสีแดงๆนี้นะคะ หรือว่าจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้เช่นเดียวกัน โดยทางบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสองสามทับห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางกระดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ใครที่สะดวกเดินทางไปสมัครก็ตามที่อยู่นี้เลย หรือใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครก็สมัครผ่านทางอีเมลนี้ได้เลยนะคะ ก็ให้ไปในช่วงเวลาที่เจนกำหนดให้เขากำหนดมาให้นะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ ก็ใครที่สนใจในตำแหน่งนี้สามารถไปสมัครกันได้นะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าอยากได้งานตรงไหน หรือว่าตรงนี้ยังไม่ถูกใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีเจนย้ำนะคะว่าถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ เจนไม่ได้ทอดทิ้งคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเจนได้ list รายการไว้แล้วทุกคนหางานในตำแหน่งไหนนะคะ เพราะว่าบางตำแหน่งก็หายากนะคะ ก็อย่างเช่นอายุเยอะแล้ว อันนี้นานๆทีจะมีเปิดนะคะ เจนก็จะพยายามหามาอัปเดตให้ค่ะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ